มึงดูแลแม่ไปละกันเดี๋ยวกูจัดการเรื่องตัวเองเอง โอเคเดี๋ยวไว้คุยกันนะ
แอนเขาหนีไปแล้วล่ะ คุณคงไม่เชื่อใจผมสินะ ผมบอกไว้ไง ว่าผมจะลบคลิปพวกนั้นทันที เพียงแต่คุณช่วยผมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ดูนะ ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็น ว่าผมพูดจริงทำจริง คุณไม่ชอบรูปนี้ใช่ไหม ใช่ ลบให้แล้ว รูปนี้ล่ะ ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมโอเค ลบไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่ นี่ แค่ข้อตกลงของบริษัทวันๆเท่านั้นเอง มันคงไม่ยากหรอกมั้งเมย์ เมย์ก็เอามันมาให้ผม และคลิปกับรูปพวกนี้ ก็จะหายไปตลอดกาล I promise นะ Don't cry.
ไม่ว่าเราจะขยันโกหกหลอกตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ไม่มีวันเปลี่ยนความจริงได้ ความจริงที่ว่า เราเคยทำอะไรไว้ สิ่งนั้นจะกลายเป็นเวรกรรม
หนี
ย้อนกลับมาช่วยเหลือเรา
ทำไมคะ เหนื่อยไหมเนี่ย
หรือทำร้ายเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงเวรกรรมจะมาช้าไปบ้าง แต่เชื่อฉันเถอะนะ มันมาแน่
คุณคริสตา
หมวดเติม
แอนเสียแล้วครับ
เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งหมดหวังเลยนะคะ
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ คนอย่างเธอ